สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำฟาร์ม Honeycomb นะครับ ขั้นตอนแรกก็วางที่เก็บของก่อนนะ วางไปนี้นะครับ วางไปนี้แล้วก็วางรถรางตรงนี้ฮะรถราง hopper นะครับ วางรถราง hopper ตรงนี้นะครับ แล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็วาง hopper ขึ้นข้างบนอย่างนี้ครับ แล้วก็ hopper สองชั้นเลยครับ แล้วก็วาง บล็อก ใบไม้แบบนี้ครับ เป็นบล็อกกุหลาบ กุหลาบพันปีครับ <laughs> ผมน่าใช้ตัวเกมภาษาไทยอาจจะดูหงิดนิดนึงนะ แล้วก็ใช้รังผึ้งวางตรง hopper ที่เราวางอันแรกครับ วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็วางบล็อกกระจกล้อมรอบ เลยครับ เพื่อดูว่าผึ้งมันออกมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็วางรอบไปนี้เลย ก็กั้นอย่างนี้เลยครับ แล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ ให้วางบล็อกข้างหลังนี้ครับ ให้วางข้างหลังนี้เป็น comparator ครับ เช็คสัญญาณ redstone ถ้ามันอยู่ระดับที่ห้ามันจะเก็บเกี่ยวได้พอดีเลยครับอันนี้ อยู่ระดับที่ห้ามันก็จะพอดีเป๊ะเลยครับอันนี้ มันก็จะเก็บเกี่ยวให้เลยครับ แล้วเราก็ต่อ repeater ไปนี้เนาะ แล้วก็เราก็ใช้บล็อกอะไรก็ได้ครับตรงนี้ แต่ต้องเป็นบล็อกที่นำไฟฟ้าครับ เป็น บล็อกที่นำไฟฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นครับ เป็นบล็อกปกติครับ ที่ไม่ใช่พวกบล็อกกระจกอะไรพวกนี้ บล็อก collapse อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ใช้เครื่องยิงหันหน้าลงอย่างนี้ แล้วก็ต่อวงจร redstone นี้นะครับ อ่า แค่นี้ก็เป็นอาเสร็จแล้วครับ ถ้าถ้าผึ้งเก็บน้ำผึ้งมันได้ระดับห้ามันก็จะ ส่งสัญญาณ redstone กลับมาที่เครื่องยิง เพื่อให้เครื่องยิง ตัด honeycomb ออกมาครับ แต่ข้างในนี้ต้องมีกรรไกรด้วยนะครับ ต้องต้องมีกรรไกรด้วยครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฮะสำหรับวันนี้ก็ไปครับผมเจอกันใหม่ครับ